เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น ออเดอร์เพียบเลยพรุ่งนี้ โอ้ ลูกค้ามา 10 โมง หนูมาเป็นตอน 9:30 มาแล้วจ้ะมือผัดแทนนะคะ ดูดิป่านนี้ยังไม่เสร็จเนี่ย เส้นยาแดงผ่า8แล้ว 40 นาทีต้องขนของขึ้นรถแล้ว
นี่หลายมือลูก
ยาวไปถึงโน้น อ้าว ปิดใส่กล่องจ้ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่รัก ก่อนเราจะไปขายของกันนะคะ วันนี้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น เมื่อคืน Sirin อาจจะยืนทำงานนานเกินไปนะคะ เตรียมของถึง มีนวดด้วย แล้วก็พอไม่ได้นวดก็มาเตรียมของเหมือนเดิมนะ แต่ว่าอยู่นานไปหน่อยยืนอยู่จนถึงเที่ยงคืน แล้วก็เจ้าตัวอาร์มสเตอร์ของโนเอเขาหลุดออกมาจากกรงแล้วมันไปอยู่ใต้โซฟา เราก็เลยยกโซฟากันเพื่อที่จะไปหาตัวอาร์มสเตอร์ตัวเนี้ยเพื่อเอาเขาออกมา ปรากฏว่าเช้านี้นะคะ Sirin ตื่นขึ้นมา ก็มีนวดตอนเช้าอีก แต่ก่อนที่ลูกค้าจะมาประมาณครึ่งชั่วโมง ปวดหลังหลังเนี่ยล็อกเลย ก็เลยจำเป็นต้องรีบโทรไปยกเลิกลูกค้านะคะ ตอนนี้ ก็ยังเตรียมของไม่เสร็จทุ่มจะครึ่งแล้วมาม่าอยู่กับ Sirin แล้วเดี๋ยวมาม่าจะมาแก้อาการให้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าจะดีขึ้นไหม แล้วพรุ่งนี้เราจะไปขายของกันไหวหรือเปล่า ไปจ้ะ เงยไม่ได้ เดี๋ยวจะบอกอาการให้ มันปวดตรงนี้มาม่า นี่
จ้ะ
ตึงแล้วไม่ได้แล้วเจ็บ ก้มอย่างเงี้ยได้ แล้วก็นั่งเจ็บ นอนคว่ำนอนหงายก่อน
นอนหงายจ้ะ
พรุ่งนี้ไปขายของไม่ได้ก็สนุกอะ ออเดอร์เพียบเลยพรุ่งนี้
เดี๋ยวตาดูตน จะไหวไหมเนี่ยจะรอดไหมเนี่ย
ย้ายหมดแล้ว
อาการหนักนะเนี่ย อาการหนักนะเนี่ยอ่ะ
โอ้ย โอ้ย
ดีขึ้นแล้วเห็นไหม
อะไร
ดีขึ้นแล้วเนี่ย จับดูรู้เลยแหละ
เพราะเมื่อกี้เพราะมันไม่ได้เกรงอะเมื่อกี้เกรงกลัว เกลียดหนูตอนไหนวะเนี่ย โอ้ มาแล้วไฟ
โอ้ไหม
โอ้โอเค
ดูไม่รอเลยหมอนวดก็
เออหมอนวดใจร้อนโอ้ย
เป็นเยอะ
โอ้ยโอ้ย
ตะแคงไปด้านนู้นลูก หมอนรออยู่แล้ว
เพลงอะไรวะที่มันร้อง
นอนตะแคงบ่ได
บ่ได้
้
พักตูดหนูหน่อย โอ้ย โอ้ย
ทุกครั้ง Sirin เวลานวดจะงอแงจะเจ็บจะอะไรแบบขยับแตะนิดแตะหน่อยอ่ะ
เป็นคนขี้เจ็บถึงไม่ชอบนวดไทยชอบนวดน้ำมัน
อันนี้มันน้ำมันมันไม่หายแล้วเนี่ย
มาเอาผ้ารองเยอะ
นี่ไง โอ้โหกางเกงก็กี่ชั้นแล้วเนี่ย
ๆช้าๆเบาๆเบาๆ กางเกงใส่ชั้นเดียว นอนศอกหน่อยมาดามนอนศอก อ๋อ
แทนที่จะโทรไปเช้าเช้า
โอ้ มาหนูมาลูกค้ามา10 โมงหนูมาเป็นตอน9:30
ดีเนาะ
ตอนนี้ Sirin ออกมาจากห้องนวดแล้วนะคะอาการก็เบาแต่ก็ยังมีอาการปวดอยู่ตอนนี้ก็ต้องพักนะคะรักษาตัวนี่ค่ะมีลูกจ้างใหม่มา2 คนนะคะ ถุง6 ลิตรอยู่ในตู้นั่นแหละ
จะสั่ง
ทัศนีนะคะล้างผักเสร็จแล้ว กำลังจะเก็บใส่ถุงตอนนี้แก๊สหมดค่ะปัญหาอีกอย่างหนึ่งแก๊สหมดไม่มีใครสามารถยกถังแก๊สได้นะคะกลัวหลังเดาะ ต้องรอพ่อเลี้ยงกลับมานะคะขณะนี้เป็นเวลา อีก10 นาที 4 ทุ่มพ่อเลี้ยงยังไม่มานะคะ งานยังไม่เลิก ส่วนคุณแม่นะคะหม่าม้าทำอะไร หม่าม้ากำลังปอกหอมหัวใหญ่นะคะใส่ยากิโซบะ ขมักเขม้นน่าดูเร่งงานหน่อยเร่งงานหน่อย
โรงงานนรก
ให้กินข้าวแล้วอย่าบ่นเร่งงานหน่อยเร่งงานหน่อย
โอ้ส้มตำ
ส้มตำกินไปเมื่อกี้อย่างจุกเลย
<laughs> วันนี้ Sirin ไม่ได้ทำอะไรเลี้ยง ทัศนีกับมาม่าเพราะว่าทำไม่ไหวนะคะ หน้าบุญทัศนีเอามะละกอมาให้ จากโปรตุเกส
ของฝากจากพี่ตุ๊ก
ของฝากจากพี่ตุ๊กกราบขอบพระคุณมาดามตุ๊กนะคะเช่นเคย เป็นสปอนเซอร์ในคลิปนี้ขอกราบขอบพระคุณส้มตำ ให้พลัง โอ๊ยเดี๋ยวจะลุกไปไหวไหมเนี่ยจะถ่ายตอนทัศนีกับหม่าม้าทำงานให้ดูป่ะ ไปดูใกล้ๆ
โอ้ยลุกไม่ไหวก็อย่าลุกมาเถอะ
เอออยู่นั่นแหละ
อยู่นั่นน่ะ
พักพักให้พัก
เดี๋ยวเราซูม เราต้องใช้กล้องเราให้เป็นประโยชน์
ถ่ายไกลๆนั่นแหละจะได้สวย
โอ้โหอย่านะหนูว่าซูมได้ถึง105เลยนะจะบอกให้ เป็นไง กล้องดีมาดามหน้าใสเชียร์หม่าม้า
อืม
ปกติมาม่าก็หน้าใสอยู่แล้วนะ
ไหนดูน้องทัศนีสิ
ทำแมวหน่อยทำแมวหน่อย
ดำคือลือเลย
โอ้ทัศนีขาวผ่อง
อ้าวดูสีสิคะไม่ผ่องได้ยังไง
คลิปนี้เธอขาวผ่อง
ของเพราะใส่เลนไง ใส่เสื้อเลนไง
เรากำลังจะคิดกันอยู่นะคะว่าแก๊สจะมาใส่ให้เราทันไหมถ้าใส่ให้ทันเราจะผัดยากิโซบะใส่กล่องไว้เลย แต่ถ้าไม่ทันนะคะเราจะไปผัดที่ตลาดพรุ่งนี้
ตี 5
ปัญหาคือใครจะเป็นคนผัด
งานใหญ่โตแล้ว
งานใหญ่นะพรุ่งนี้ แต่ยังโชคดีซอสเทอริยากิของเราเป็นซอสปรุงสำเร็จแล้วอร่อยแล้วใครผัดก็ได้
หลับตาผัดก็ได้ใช่ไหม
แมนหลับตาผัดก็ได้ค่ะมาดาม
สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านนะคะไม่ได้สวัสดีกันนานแล้ว ตอนนี้กำลังร้องไห้อยู่
มาม่าอย่าก้มหน้าใส่หอมหัวใหญ่สิไกลๆหน่อย นิ้วขาดแล้วเดี๋ยวรู้เอง
น้ำตาจิไหลแล้วหอมหัวใหญ่มันใหญ่ใหญ่
ต้องเอาน้ำใส่ไอ้นี่ไว้ในถังหอมหัวใหญ่อะม้า เอาน้ำใส่ถังไว้เลย สวัสดีค่ะสวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะจ๊ะ เมื่อคืนหลับสบาย ตื่นมาอาการ ปวดหลังดีขึ้นนะคะ ตอนนี้ยืดตัวได้แล้ว แต่ก็ยังรู้สึกแบบ เสียวๆด้านนี้อยู่ด้านหลัง ไปค่ะ เดี๋ยวมาม่าจะลงมา ผัดหมี่ให้นะ เดี๋ยวซิรินไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน มาแล้วจ้ะมือผัดแทนนะคะ ตอนแรกว่าจะเอาไปผัดที่ตลาด 3 คนเห็นรวมกันว่าผัดที่นี่เลยดีกว่า
เอาไปใส่กล่องตลาดก็ได้นะ
ใส่ไปเลยมาดาม
กินเลย หนูว่าไปใส่เลย ใส่ผักหลายชนิดเหมือนกันเนาะ
เอาคนชอบกินขายดี
มันก็จะโหยตายแล้ว กูได้กินผักเยอะเลยกูได้กินผักหลายชนิดหลายสีหลายสันเลย
จริงๆแล้วเขาใส่แค่พริกอะไรวะกะหล่ำปีกับหอมหัวใหญ่
หนูเกลี่ย
กะหล่ำปีกับหอมหัวใหญ่
คุยออกหน่อยเลย เหรอ โอ้โหเดี๋ยวเราเล่นใส่
ปกติใส่แค่กะหล่ำปีหอมหัวใหญ่จบ
เอาให้แม่ผัดอะไรเส้นใช่ไหมต่อนะ
ได้ได้
อีกหม้อหนึ่ง
ถั่วลันเตาสวย ชัด รบกวนหน่อย เอาไปเรียงขึงไว้ก่อนบนโต๊ะ อันนั้นเสร็จแล้วค่ะที่ใส่ถั่วลันเตา
เยอะไป
ฮะ
ใส่ให้
หน้าตามันน่ากินน่ากิน
หลายชิ้นมากเลย
อันไหน
ถั่วลันเตาอะเอาออกมั่งดิเดี๋ยวไม่พอกัน
พอ กล่องละ4 ชิ้น
กล่องนี้มีแค่สองเอง
4อยู่ข้างในเปล่ามันหลบมุม ว้าว
เหรอ
จ้ะ
อ่ะหนูเกลี่ยเส้น แม่จะเทเส้น อ๋อเอออืม เอาเขี่ยออกไปด้วยหน่อยนึง
ผักต่อมะนาว
มีผัดเส้น
ผัดกับหัวหอมใหญ่กับกะหล่ำก่อน
อันนี้เอาไว้ทำอะไร
ผัดไง
ผัด
ผัดหัวหอมใหญ่กับกะหล่ำก่อน
มาไม่
ใส่ผักไปเยอะๆมะนาว 7:20ทัศนีเธอต้องไปปลุกผัวฉัน
หนูกระโดดขึ้นเตียงเลยตาย
ค่อยๆเรียกอ่ะหน้าห้องอ่ะเลมี่มึงไปเห็นห้องกูมึงอย่าตกใจนะกูรื้อเสื้อผ้า <laughs> ไปสกี
เนี่ยก็จะไปเนี่ยก็จะไปอาทิตย์หน้าเหมือนเนี่ย
เพราะว่าเสื้อสกีมันต้องซื้อก่อนไงชุดสกีมามัน Black Friday อ่ะ แกไม่รู้จักกับ Black Friday
เดี๋ยวมันก็เซลล์อีกรอบนะ
เออฉันก็ต้องซื้อก่อน Black Friday
เออ เดี๋ยวแม่จะดูวันที่ที่ลุงอ่ะ เขามีประชุมนะมันจะมีในช่วงที่ลุงไม่มีประชุม
ช้อปปิ้งไหม สนใจไหม
ขอดูหน่อยค่ะ
4 ชิ้น
โอเค
500 กรัม
ไปปลุกผู้ชายก่อน
เราขายของนะเราต้องตักให้ลูกค้าแบบให้ลูกค้าคิดว่าเขาชนะเราอ่ะให้เขาคิดว่าเขาคุ้มค่า
อันนี้ใส่ไหม
อันนั้นเหรอใส่บ้างก็ได้นิดหน่อยมันจะได้
นิดหน่อยนะใส่ตอนนี้นะอันนี้คือกะหล่ำใช่ไหม
จบไป กะหล่ำกับแครอท
สีสันเนาะ อันนี้หน่อยนึงอันนี้หน่อยนึง เว้ย
ใส่ไปใส่ไปผักอ่ะ
เราเปิดจะอยู่แล้ว
เปิดแล้วเปิดประตู
บนห้องพี่มีแต่กิน
เข้าใจเข้าใจ เปิดประตู ฉันถึงเอาไปผัดที่ตลาดไง
อืม
7:30แล้ว
ชิมก่อนว่ามันก็มันนั่นหรือยัง อืมพอ เส้น
เส้นต่อเลยค่ะ 7:30แล้ว เหลืออีก15 นาที ม้าใส่บรอกโคลี่น้อยไปนะ
เอา แม่ก็เห็นมันมีอย่างละนิดละหน่อยก็เลย นั่นน่ะก็เหลืออีกกระทะหนึ่งอ่ะหรือยังไง
ได้ผัดมาเลยผัดมาเลยเพราะเดี๋ยวเรา
ไม่ผัดเส้นให้ก่อนผัดเส้นให้ก่อน
ต้องกินตอนกลางวันเอากลับบ้านอีก
ผัดเส้นก่อน
พัด โอ้ทำงานกันเป็นทีมมาก ทีมเวิร์กมาก นี่เปิดเป็นโรงงานเลยได้เลยนะเนี่ย ไป พัด พัดเอาลังสีดำนะอยู่บนตู้เย็นน่ะ อีโซเต็มอ่ะ
อืม
เดี๋ยวต้องเอาลังนั้นมาใส่หมี่
ก็เห็นวางไว้นี่แล้วไม่เห็นเลย
อันนั้นเต็มแล้วจ้ะ
อ๋อ
มีลังเปล่าอยู่บนตู้เย็นอีก ใบหนึ่ง
มันกลมกล่อมดี
สูตรน้ำซอสซิลินลงไว้ให้แล้วนะจ๊ะน้ำซอสเทอริยากิ แต่วันนี้ซอสเทอริยากิพิเศษ
เป๊ะ เป๊ะ
ซอสเทอริยากิพิเศษนิดนึงเพราะว่าเรา
ไปหยิบ
ไปหยิบน้ำผึ้งผิดนะคะซิลินไปหยิบน้ำผึ้งพ่อเลี้ยง มันเป็นน้ำผึ้งผสมนมผึ้งโอ้โห ลูกค้าได้กินของดีอีกแล้ว
นมผึ้งที่นี่แพง
แพงมากนมผึ้งอ่ะ พ่อเลี้ยงเขาจะซื้อไว้ให้ลูกๆกับเขากินกับให้ซิลินกินตลอดนะคะช่วงหน้าหนาว นมผึ้งดีต่อสุขภาพ
ค่ะ ขอพระพี เอาออกก่อนเอานั่นออก น้ำมันอยู่ไหนน้ำมันสักนิดนึง
นี่น้ำมันไปไหนแล้วอะ
เสร็จ หมดแล้ว
มีอีกขวดหนึ่งมาดามข้างในอันนี้ของเราผัด เสร็จแล้วใส่อันนี้ไว้กระบะเล็กทัศนีอยู่ในนั้นเพราะเดี๋ยวกระบะใหญ่นี่ต้องล้างเอาไปตลาด ต้องใช้ พ่อเลี้ยงลงมายังเธอปลุกยังเนี่ย
ปลูกแล้ว
ใช้อะไรปลูก
แต่ไม่ลงมา
เธอใช้อะไรปลุก เธอใช้อะไรปลุก <laughs> เธอไปปลุกใหม่
ใช้ปากค่ะ
อ่าฮะ ใช้ปาก ตกใจใช้ปาก ฮะ
ปากยังไม่ดีพอ
หนูเคาะประตูเรียกเรมี่เรมี่ แต่ไม่ลงมา
ผัดแต่เส้นผักไม่ต้องผัดแล้ว
จ้ะ
เอากล่องนี้ใช่ไหม
เอ้ยผัดว่ะมาต้องผัดใช่เดี๋ยวอันเนี้ยต้องใส่อันนั้นไว้เพราะว่าเดี๋ยวเรามากินคืนเย็นนี้ แล้วก็เอาให้เธอเอากลับบ้าน แน่นตึกตายหาแล้วเอาออกก่อน
ทำไมผักม้าเหลือไม่เท่ากัน
มันเกิน
เอามัน
มาใส่บรอกโคลี่อันนี้เยอะหน่อยมีแต่ไอเนี้ย
โอเค
น่ะผัดหมดเลยบรอกโคลี่
โอเคโอเค
มาดามผัดแต่บรอกโคลี่ก็ได้นะ
อือฮึ
ใส่กล่องได้เลยไหมทัศ มันไม่มีที่แล้วเนี่ย
อ๋อใจเย็น
นี่ก็ใส่ครีมกันแดด
ใส่ครีมกันแดดเกี่ยวอะไรวะ
ตอนเช้าใส่ครีมกันแดดตี 6ไม่เคยใส่ครีมกันแดดตี 6
ตีหกคืออะไร
6 โมงเช้า
6 โมงเช้าไง
อ๋อ ประเทศอะไรวะเนี่ยตีหก
ประเทศภาคใต้
ก็ว่าประเทศ นี่ เพราะมันอยู่หน้าเตาไง
ประเทศภาคใต้เขาเรียกตี 6
เพราะเราอยู่หน้าเตาไง
Bonjour
หมด อันนี้ใส่หมดนะ เออ มันก็ต้องผัดครบชุดอ่ะ
ไม่ไม่ไม่มาก็ใส่นี่นิดนึงนิดนึง
อือฮึ
แล้วก็ใส่พวกเนี้ยผักหมดเลยบรอกโคลี่กับหอมอันนั้นอ่ะ
หัวหอม
เออ ตอนนี้มันเหลือทั้งหมด12 กล่องหนึ่งสองสาม สี่
เหลือแล้วใช่ไหม
เนี่ยม้าต้องทำยังไงก็ได้ผักอ่ะให้มันได้12 กล่องขายหกเก็บไว้หก
เออ ไม่รู้ละเออก็ เอาเนี่ยหมด
หมดอันนั้นน่ะหมด
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสีย
ใช่
กะหล่ำหน่อยนึงนิดหน่อย แล้วเส้นพอใช่ไหมเส้นพอใช่ไหม
โอ้ย มาเอาเก็บอะไรนะ เส้นพอจ้ะ
ถ้าเส้นพอก็
ถ้าเธอถ่ายตรงนั้นยัง มันดีมากเลยนะ
อันนี้แม่ก็กลัวเส้นไม่พอจะเหลือนี่ไว้หน่อยหนึ่ง
หมดแล้วเส้นหมดแล้วแค่นี้พอไม่ขายแล้ว
อ๋อก็ใส่หมดโอ้มันจะเยอะไปไหมเก็บไว้
ถ้าเยอะไปก็เก็บไว้ไม่เป็นไร
เก็บไว้ใส่ยำอะไรก็ได้ เผื่อ
เอาไปกำลังดีกำลังงาม
กินลาบน้ำตก
ดูทางนู้นดูทางนู้น เรากำลังผึ่งอะไรนะผึ่งเส้น
อยู่ใกล้ประตู
ให้มันเย็นสักนิดนึงแล้วเดี๋ยวบรรจุ ปิดฝาใส่กล่อง ไปดูคลิปเพิ่มเติมได้นะจ๊ะ ที่ช่องน้องทัศนี เดี๋ยวสลินแปะลิงก์ไว้ให้นะ เหมือนเดิม
เหมือนเดิมสวยตอน6 โมงเช้า
แล้วแม่ค้าวันนี้ลองพื้นกันด้วย
เพราะอยู่หน้าเตาไม่ลองไม่ได้ <laughs> 10 กว่ากระทะล่ะ
24 กล่อง ขาย 24 กล่องกินอีก 6 กล่อง เก็บไว้ 6 กล่องเอากลับบ้าน
หนูรู้ได้ยังไงว่าขาย24 กล่องมันจะต้องมีใคร
ไม่ ก็ห่อนึงนี่ไง
ลูกค้า ลูกค้าใหม่อ่ะ
ก็
ลูกค้าที่มา
ลูกค้าจองไว้แล้ว 17
อ๋อ
17 แต่จะขายแค่ 24 มีอะไรไหม <laughs> รีบกลับบ้าน ไม่อยากอยู่นานหนาว
กี่องศาวันนี้
1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 วันนี้อากาศ
1 องศามาโอ้โห
1 องศา
10 องศา5 องศายังไม่อยากออกบ้านเลย
เอามาจะได้รู้ จะได้เป็น ตัวแทนคนดูตัวแทนหนูว่า เฮ้ย มันหนาวจริงๆนะเว้ย ไอ้ Sirin มันยืนขายของเนี่ย มันไม่ได้หนาวเล่นๆ
โอ้แค่ยืนผัดนี่ก็รู้แล้ว
<laughs> แบบ เอ้ย แล้วงานมันเยอะนะเว้ย ดูดิป่านนี้ยังไม่เสร็จเนี่ย เส้นยาแดงผ่า8แล้ว 40 นาทีต้องขนของขึ้นรถแล้ว
นี่หลายมือด้วย หลายมือด้วย
เพราะว่ามันอุบิเหตุสุดวิสัย ยาวไปถึงโน้น อ้าว ปิดใส่กล่องจ้ะ ใช่ถุงมืออยู่ ยากิ2จ้า เรียบร้อยจ้ะ หมดนี่เลย
เขียนก่อน